สำหรับไม่ยื่น
จองคิวมาหรือยังคะ
เดี๋ยวแม่หมอมาเอง ใครเห็นตัวไหนบ้างเอ่ย เห็นไหมจ๊ะ เห็นเลข 8
ไปถึงไกลแล้วเหรอ ไปเลยไม่รีบ ขอจ้างต่อได้ไหมขอจ้างแบกต่อได้ไหม
แบบก็มาถึงนะครับ เขาคิชฌกูฏ โอเค เป็นชมวิวนะฮะ เป็นชมวิวนะฮะ
แดงไม่ไปพระแดงเหรอ
สถานีต่อไปนะครับก็จะไป ผาแดงนะครับ สุดเขต
เสียงหายใจที่ไม่ได้ความฝืนนะครับคือเหนื่อยไม่ใช่กำเริบนะ แล้วก็เดินต่อฮะไปท่าแดง รองเท้าไม่จะเป็นต่อไป หอยข้อนะ ถึงแล้ว
เอาเดี๋ยว
ฮะ เหรอ ตอนที่อยู่บ้านนะ สนุกไหมคะคุณแม่ ขออะไรนะ ขอรางวัลที่หนึ่ง5 ใบ คุณเพชรจะรวยแล้วใช่ไหม โอ้ยขยันจังเลย มีผู้ชายด้วย
ตะกี้ยายเห็นไหมเขาเดินขึ้นก็ถึงแล้วอ่ะ
สุ่มเสือน้ำเงินนะ
เขียวไหม
เออ เออ
มากเลยอ่ะเรามาลงมาเห็นเขาขึ้นไปแล้วอ่ะ เขาเลยถ่าย รู้ทำไมมันสุดยอดเลย